ทินนะ
นี่บิ๊กทินและสมอลทินค่ะเป็นภาพนี้นะคะ
คุณอนุทินโพสต์เองละ 6:53 นาทีเรื่องเล่าเช้านี้เดี๋ยวกลับมาครับ
สนับสนุนโดยสบู่เบนเน็ต C&E ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดยอดขายอันดับ1 8 ปีซ้อน ขนมเพนนีโออร่อยโดนใจทุกคำ เครื่องปรับอากาศไดกินแม็กซ์อินเวอร์เตอร์ มาม่าโอเครสหม่าล่าเนื้อและกลิ่นเห็ดทรัฟเฟิลสองขั้วความอร่อยลองเลย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน ยาสีฟันสมุนไพรตราหมอจุฬาสูตรเอ็กซ์ตร้าและสูตรดั้งเดิม
รู้ไหมการลดเสียงในโฆษณาช่วย save หูคุณได้ และรู้ใจก็ช่วย save คุณเพราะไม่มีคู่กรณีก็เคลมได้ รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด 30%
เพราะแค่คำว่าดียังไม่พอใหม่แบรนด์ Emperor รังนกแท้ผสมถั่งเช่าสีทองโสมเห็ดหลินจือ เลือกสิ่งที่มีค่าเป็นรางวัลให้ชีวิต
ลดสูงสุด 20% ถึง 1 พฤศจิกายนนี้ ไม่อยากได้มือถือสนุกๆแบบนี้เหรอ เป่าเล็กแค่นี้ก็พับไปดี ใช่แหละต้องพับแล้ว ใหม่ Samsung Galaxy Z Flip 5
เกิดโชคใหญ่ได้ทุกเดือน ไม่ว่าจะเกิดก่อนเกิดมาสักพักหรือเพิ่งจะเกิดกับวันเกิดมะลิ 60 ปีแค่ส่งชิ้นส่วนมาลุ้นของรางวัล600 รางวัลกว่า 6 ล้านบาทถึง 20 ธันวาคมนี้เท่านั้น
ธุรกิจของคุณอยู่ในมือทีมที่คุณวางใจ ให้น้ำมันเครื่อง Caltex Delo ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของทีม น้ำมันเครื่อง Caltex Delo ไปได้ไกลไปเป็นทีม
เอาแบบ original ดั้งเดิมที่หนึ่งค่ะ
นี่แบบใหม่ซองมีซิปโปรตีน 35% เพิ่มคริวจากนอร์เวย์ด้วยนะ
พี่เห็นหนูเป็นอะไรคะ
ก็หนูเป็นปลาไง
อาหารปลาซากุระสำหรับปลาเท่านั้นเพิ่มคริวจากนอร์เวย์ด้วยนะ
มาเปลี่ยนเถอะ
ว่ายังใช้นองไหลอยู่
เปลี่ยนก็ยุ่งยากปวดหัว
แล้วถ้าเก่าแลกใหม่ได้ส่วนลดสูงสุด 5,000 บาท แถมผ่อน 0% แล้วครับ
ถึง 31 ธันวาคมนี้
ที่โฮมโปร
แล้วยังรักโลกด้วยเพราะเรานำของเก่าไปจัดการอย่างถูกวิธีแลกเก่าเพื่อโลกใหม่โฮมโปร
เธอลองเติมฟ้าไทยดูไหม ให้ได้รสลงตัวถูกใจที่เค็มไม่โดดอร่อยได้ง่ายเปิดใจลองใช้ฟ้าไทย ไม่เค็มโดด
ผมเข้ม เข้มทุกเช้า นี่ก็เข้ม เข้มกลมกล่อม เข้มทุกวันกับเบอร์ดี้3 in 1 โรบัสต้าเบอร์ดี้ 30 ปี เข้มเคียงข้างคุณ
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ 1 เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
งานเสร็จแล้ว
โฟมอสโอเมก้าสูตรใหม่ มี DHA เพิ่มขึ้น 60% โอเมก้า 369 ผสมได้อาหาร PDX
ไอ้แม่ครับ
โฟมอสโอเมก้า 369
นีเวียลูมินัส 630 ช่วยลดจุดดำได้ จริงเหรอ work จริง เซรั่มช่วยลดจุดดำ ยอดขายอันดับหนึ่งของโลก ใหม่ ช่วยลดรอยดำจากสิวและรอยดำฝังลึก work จริงใน 2 สัปดาห์ และซื้อลด 50%เพียง 399 บาท วันนี้ถึง 4 ตุลาคมนี้ที่วัตสันเท่านั้น
6:57 นาทีเรื่องเล่าเช้านี้ท่านผู้ชมครับ ต้องแสดงความยินดีกับคุณแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนะครับ เมื่อวานนี้เป็นที่เปิดเผยว่ายูนิเซฟประกาศแต่งตั้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำกรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน หรือ MTI
เป็นทูตองค์กรยูนิเซฟประจำประเทศไทยค่ะ
โดยคุณแป้งนวลพันธ์จะมีบทบาทสำคัญในการช่วยยูนิเซฟ